ครับผมอยู่กับ ช่วงรีวิว ไอ ดี ไอ ดี นี้ Epic เจ็ดสิบ ตัว ครับผม มี เอ็ม เอส เอ็น ลุม เอโต้ หน้าเป้า คู่หน้า แล้วก็เบล เบลฟ้า เบลล่ามาดริด แล้วก็ เอ็ม เอส เอ็น เมสซี่ แล้วก็ทีเด็ด มาลดินี่ กับ ตูราม ยืนกับ คานาวาโร มี เนสตาด้วย ครับผม เนส ตาก็มี เดี๋ยวลองใส่เป็น เอ ซี สักหน่อย เอ ซี เอามาดูโค้ดกันก่อน โค้ด หกบูท บูทล้วน โก เอ ซี อันนี้คาน โอคานมีเหมือนกัน ดิด้า จัด เอ ซี ใส่ให้เลย ใส่ เอ ซี ก่อน เราขอใส่ เอ ซี ก่อน นี่อะไร อันเบอร์ทินี่ นี่ไง ฮาร์ดวอล์กเกอร์ ใส่ เอ ซี นี่หน้าเป้า หน้าเป้า เป้าขอ จัด เอ ซี ให้ดูก่อนครับ อ๋อ อันนี้ ตัวเดิม ยัง ยังมี ยังมีแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลอง เออ ลืม คอสตาคูต้า ตัวนี้ซ้ำ เดี๋ยวใส่แทนให้ดูก่อน เอ ซี ถ้า Full เอ ซี ก็ได้ประมาณนี้ ดูทีมรวม Epic เจ็ดสิบตัว เมสซี่ สองพันสิบห้า มี นี่พวกโชไทม์จูด เอ่อ เฮียเหยิน คันโตน่า ครับ แล้วก็ วินิต ตอตติด นี่เบคแฮม เบคแฮมร่างหล่อ ลุยส์ ซัวเรส ปีเตอร์ ชไมเคิล ดีโค แล้วก็เมเกเลลี่ มีโปโย คาซิยาส นี่กาวี นะครับ แล้วก็บิ๊กไทม์ของ เอ ซี มิลาน ฮาเคนเหรอ ซินวา โอเว่น นี่โอเว่น สองบูท ร่างแรก ร่างแมนยู นะครับ โอ้อันนี้อินซากิ ชาบี้ เฮอร์เนส แล้วก็นี่คายวอลเกอร์ เรือติด นี่ มาเรียนเตส สวยๆ ไอดีนี้ เปิด หกพัน พอ จบ ลดได้หมด ครับผม